พระคุณล้ำเลิศประเสริฐเหลือแสน ศิษย์ทั่วแคว้นกราบพร้อมน้อมอัญชลี พ่อครูผ่านอายุมาเก้าสิบปี พวกเรายินดีใต้ร่มโพธิ์ทอง
ข่าวจากดอยรายปลายฟ้า แม้พ่อท่านโพธิรักษ์ จะจากพวกเราไป แต่ในใจของพวกเรา ยังมีพ่อท่านอยู่เสมอ พ่อ ได้สร้างอโศกไว้แล้ว เราเหล่าลูกหลานของพ่อท่าน จะขอสานต่อให้อโศกเจริญยิ่งยิ่งขึ้น โดยได้ร่วมกันจัดกิจกรรม ฟังธรรมทุกวันอาทิตย์ เพื่อพี่ๆน้องๆของเรา จะได้มาร่วมรวมกัน แบบอปริหานิยธรรม เพื่อความเจริญในธรรม และความเจริญของหมู่กลุ่ม
ให้แสงชีวีมาจนถึงเก้าสิบปี
เราได้เริ่มกิจกรรมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้เป็นต้นไป เริ่มกิจกรรมเวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ร่วมกันใส่บาตรสมณะ เวลา เก้าจุดสามศูนย์ น ไหว้พระสวดมนต์ บูชาพระรัตนตรัย เวลา เก้าจุดสี่ห้า น รับอาหารใจหรือฟังธรรมก่อนฉัน เวลา สิบจุดสามศูนย์ น ถวายภัตตาหารแด่สมณะ เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น รับประทานอาหารร่วมกัน เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น พบสมณะตามอัธยาศัย สมณานัญจทัสนัง การได้พบสมณะเป็นมงคลยิ่ง วันอาทิตย์นี้ได้มีสมณะสามรูป ญาติธรรมมาร่วมประมาณ สี่สิบ คน นี้คือการสานต่อความเป็นอโศกของพวกเรา ชาวดอยรายปลายฟ้า และ ใช้หลักอปริหานิยธรรม ธรรมที่เป็นไปเพื่อความเจริญของหมู่กลุ่ม ในโอกาสนี้จึงขอประชาสัมพันธ์ เชิญชวนพี่น้องลูกหลานชาวอโศก ได้ไปร่วมกิจกรรมฟังธรรมวันอาทิตย์ ณ อาวาสถานดอยรายปลายฟ้า ทุกๆวันอาทิตย์โดยพร้อมเพรียงกันด้วย อปริหานิยธรรมธรรมเจริญ ประชุมกันเพลิดเพลินเจริญยิ่ง ร่วมกันทำร่วมกันคิดพินิจจริง เคารพยิ่งผู้ใหญ่ผู้ประธาน ไม่บัญญัติอะไรตามใจตน ไม่ถอนโค่นอะไรตามใจคิด มีสติตั้งมั่นหมั่นพินิจ ทำพูดคิด คนมีศีลที่ไม่มาขอให้มา เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
พ่อครูประกาศตัวจริงพุทธ สภาวะ ของจริงพ่อครูมีมา พ่อครูคือสยังอภิญญา
ก้มกราบพ่อครู บูชานิรันดร์กาล